ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แตกผู้ยู้พี่ยี่ เบิ่งได้ไหมจ้ะ เน้นน่องไก่นะคะ แล้วก็หัวไชเท้า เห็ดหอมจ้า มื้อนี้บ่เอามะระใส่จ้า สิกินมะระสด ปรุงรสก่อนจ้า ใส่หมากพริกจักช้อนโต๊ะหนึ่ง อันนี้พริกกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ลงไป ใส่อะไรอีก มะนาวจ้า หนึ่งซี่ ต้นหอมผักชีใส่เยอะๆ จ้ะ ชอบ ใส่อะไรอีก มะระสด ป๊าด คักแน่เนาะ <laughs> เบิดบ่เนาะบาดเนี่ย ล้นถ้วยมากเลยค่ะ ไก่หนึ่งน่องก็คือจุกหมัดมาก อลังการนะจ๊ะ ไม่คนเลยค่ะ ไปกินดีกว่า กินก๋วยเตี๋ยวนำนางจ้ะพี่น้อง คนจักหน่อย เอามากินทางนอก เพราะว่าเด็กน้อยเบิ่งโทรทัศน์เสียงดังๆ ในเฮือน บ่ได้ยินเสียงกันยำเขาดอกบาดนะ ก็เลยออกมาข้างนอกจ้ะ ได้เวลากินค่ะ เฮ็ดเองใส่แบบเต็มที่อะ แต่นางบ่มักกินลูกชิ้น คันไก่ก็ไก่อย่างเดียว ยกเว้นมีตีนไก่หยังซี้นะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อมาตุนจ้ะ มีแต่น่อง แต่ว่าเน้นผัก พากันไปหาซื้อถุงเท้ากับถุงมือใส่เล่นไอซ์สเก็ตให้ลูก ของเก่ามันบางโพด หนาวคัก ก็เลยไปซื้อใหม่ ไปเล่นมาเมื่อวานนี่ หนาวสั่นงอกๆ เด็กน้อย กลับมาจากเมืองไทยไง ฮ้อน ลวกน้ำฮ้อนมาน็อกน้ำเย็นอยู่เนี่ย ถึงกับขี้มูกย้อย ถึงกับเป็นหวัดเด็กน้อย เมื่อวานเนี่ย มะระแซ่บ หัวไชเท้าก็แซ่บ เข้าใจว่าใส่แล้วมันเหม็น มันบ่เหม็นหม้อแหม แซ่บดี เมนูวันอาทิตย์ แอบมีความกังวล ไปถอดซิลิโคนดังออกใส่มา 12 ปี นางซื้อแว่นตา แว่นตาก็ซื้อหลังจากเฮ็ดดังแล้วเด้อจ้ะ ว่าเจ้าของสิใส่บ่ได้ มันก็กลับมาใส่ได้คือเก่า แฟนว่า มันก็ไม่ต่างเหมือนตอนที่เธอทำหรอก พะนะว่า พวกเจ้าว่าจั่งใด หมอเขาคือสิบ่ได้ใส่หลายเบิ่งทรงนะ นางก็บ่ได้ขอเบิ่งตอนเขาเอาออก นางว่าแต่เอาออกแล้วนางแล้วหัวนาง นางก็บ่ขอเก็บไว้นะ สบายล่ะ ก่อนสิกลับบ้านนางคิดว่าซั่น คิดไวๆ ย้านดังแหว่ง มันสิทะลุมั้ง ทางนี้ไหม นางก็คิดเนาะ คิดว่าดังสิแหว่งแน่นอน คันบ่แหว่งก็บุบวะ 12 ปีอยู่ในนี่มา ใส่มา 12 ปีอะ คันบ่แหว่งก็บุบ นางคิดในใจ ถอดออกมา มื้อแรกเหมือนเดิมเลย แต่วันที่ 3 อะบวมหนักสุด บวมแบบขั้นไม่กล้าถ่ายรูปเลย แต่ก็ถ่ายเก็บไว้อยู่ แต่ว่าบ่บวมโดนเท่าตอนเฮ็ดใหม่ แล้วก็ไม่เจ็บค่ะ ไม่ได้กินยาแก้ปวดเลย มันไม่มีความเจ็บเลย แต่ว่ามันแค่บวม ต้องกินยาลดบวม แล้วก็ยาแก้อักเสบ ยาเจ้ากิน ยาแรง ยาเมืองไทยแรงมาก กินแล้วลิ้นอะ ลิ้นเปื่อย ลิ้นแตก กินข้าวบ่แซ่บ นางกินได้ประมาณ 5 มื้อมั้ง นางเซากิน นางแสบลิ้นหลาย ลิ้นนางแตก เขาบอกให้กินจนจบคอร์ส แต่ว่าไม่ได้กิน เพราะว่าลิ้นแตกหนักมาก ก็เลยหยุด จนวันนี้ถอดจมูกได้ครบจะเดือนแล้วค่ะ จะถึงเดือนแล้ว ถือว่าโอเค ถ้าลิ้นไม่แตกจะทนกินต่อ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ยาแก้อักเสบแรงมาก ยาลดบวมอะไรเหล่านั้นนะ คันผู้ใดดังใกล้สิทะลุ คือสิไปถอดไปโลดจ้า มันบ่เป็นหยัง บ่บุบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนอง หรือว่ามันทะลุออกมาแล้ว โอกาสที่มันจะบุ๋มเนื้อหายมันมีเยอะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเริ่มบาง ไปถอดเถอะ ก่อนที่จะทะลุ ถอดก่อน ถ้าเกิดว่าจะทำใหม่ก็ค่อยว่ากันใหม่อะไรประมาณนี้ แต่ระวังยากค่ะ เลี้ยงลูกเล็กนะ อย่างมุกเนี่ย คงไม่กลับไปทำอีกนาน ระวังยาก นอนกับลูก เวลาเล่น เวลาเขาอยากหอม เขาก็มาหอมจมูกเรานะ ปลายตรงนี้จะเจ็บสุด เพราะว่าเขากรีดตรงนี้เพื่อที่จะดึงซิลิโคนออก เพราะฉะนั้นต้องระวังเยอะๆ แต่ว่าพอหลังจากนี้ก็นวดนวดนวดได้ค่ะ นวดแบบนี้ ตรงนี้กระดูกจะโผล่ออกมา เพราะว่าคิดว่าก่อนที่จะทำน่าจะมีกระดูกอยู่แล้วแหละ จำหน้าตัวเองไม่ได้ตั้งแต่ 12 ปีที่แล้ว แต่ว่าสามีบอกว่าเธออย่าไปทำเลยพอแล้วแหละ <laughs> ระวังยาก กลัวลูกจะชนแล้วจมูกเน่า โอเคเนาะค่ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ